ที่พระนครศรีอยุธยาพระคลั่งยาฟันเจ้าอาวาสดับ เกิดเรื่องน่าสลดที่พระนครศรีอยุธยาวันที่ 11 กันยายน 2566 เวลา 10:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุว่าเจ้าอาวาสวัดบางซ้ายตำบลเต่าเล่าอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางซ้าย เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคราบเลือดอยู่หน้ากุฏิและมีคนโวยวายอยู่ในกุฏิและพระลูกวัดได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนจึงทราบว่าเป็นพระอาโนมุกประดับอายุ 25 ปีเป็นพระลูกวัดที่ก่อเหตุฟันเจ้าอาวาสจนเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมพระอาโนได้นุ่งกางเกงชุดลายพรางซึ่งละจากผ้าเหลืองแล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า 30 นาทีจึงควบคุมตัวไว้ได้ในเบื้องต้นยังไม่รู้สาเหตุอยู่ในสภาพหลอนโวยวายอยู่เป็นระยะระยะจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าพระครูขันติธรรมานุวัตรเจ้าวาดวัดบางซ้ายอายุ 75 ปีได้เข้าไปพูดคุยกับพระอาโนให้ฉันยาระงับประสาทแต่พระอาโนคุ้มข้างใช้มีดฟันร่างกายพระครูจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพระลูกวัดได้ยินจึงเข้าไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่ต่อมาได้เสียชีวิต ได้มีการสัมภาษณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์บางส่วนดังนี้
ไม่ต้องตอบ ไป ว่าถ้าผมเลวให้คนมาซ้ายกินหมดเลย มันมีที่มาที่ไปพ่อ คือผมวัดแล้วเนี่ยโจรที่บางซ้ายวัดกูแตกตอนนั้นอาถรรพ์ตอนนั้นอ่ะ อาเพศเกิดเพราะอะไรอ่ะใครบ้างใคร
ไปนู่นไปรถฝั่งนู้นก็มานี่เลย
ที่ลุงดันต้องสึกไปครับก็ใครบ้างอ่ะตอนแรกผมอยู่กับลุงดันอ่ะดูแลผมไอ้เหี้ยเนี่ยทำให้ลุงดันกับผมมาอยู่ด้วยกัน
ไหนอ่ะ ไหนขึ้น รถฝั่งนี้ประตูนี้ประตู นี้ไหนอ่ะใครมาดิ ไป เงียบ มึงต้องระวังเดี๋ยวมึงไปบอกกับคุณนะ
ผมว่าอยู่กับลุงดันดีนะไอ้เหี้ย
ได้ครับพี่ได้ครับได้
มีแต่พระ
สาเหตุพอรู้ไหม
ไม่รู้เลยว่าสาเหตุอะไรค่ะมาไม่ทัน
ไม่รู้เลย ตอนรู้ก็
เห็นพระพนมบอกส่วนว่าไอ้นี่
พระไปแล้ว
อ๋อตอนมาถึงนี้หลวงพ่อไปแล้วเหรอ
ไปว่าอะไรไม่รู้ ไปว่า
ก็เขาติดยาเสพติดไงเขาคลั่ง
ติดยาติดยาข้าง
ติยา หลวง
คนที่
อืม
พ่อ
ทำเนี่ยเขาคลั่งยาเสพติด
ข้างยา
หลวงพ่อไปเตือนอะไรเงี้ย
แล้วก็หลวงพ่อ
อืม
ไม่เตือนเรียกไปเตือน
ไปเตือนก็
ติดยา
เราต้องลงติดยาเนาะ
ติดยา
ใช่ คลั่งแล้วก็หลวงพ่อว่าแล้วโวยวายก็ไปตามพ่อมันทำงานอยู่ที่วัดเนี่ย
ว่า
อืม
ก็ตามพ่อมันมา
พ่อตาสีอยู่
พ่อมันมาสงบไปแล้ว
อ่า
พ่อมันสงบแล้วบอกพ่อมาห้ามแล้วพอพ่อมันก็กลับไปหลวงพ่อบอกกลับไปเถอะมันคงเงียบแล้วแล้วหลวงพ่อน่ะคงจะเตือนอะไรมันหรือยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม
มัน
ปกติเขามีพฤติกรรมแบบนี้ไหมก่อนหน้า
ก็ข้างไง
นั้น ข้างอย่างเดียวเลย
ก็ข้างยาแต่ยังไงก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเขาติดยาแล้วก็เอามาไว้วัดเอามาฝากมาบวชไว้
อืม
คือพ่อแม่เลี้ยงไม่ได้ไงก็เอามาให้พระเลี้ยงแล้วก็
สงบอะไรได้หน่อยอะไร
ได้อะไรได้ แล้วทำอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบล่ะพระก็ตายฟรีหลวงพ่อละก็ไม่ใช่พระธรรมดานะพระพัฒนาพระชั้นปัญญาเลย
อืม
เสียดายอ่ะ
น็อกเอาอะมันจะช็อกเอา เพราะผมทำงานอยู่ตรงนี้ครับหอสังเวชตรงนี้
ครับตอนนั้นรู้ไหมว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ก็คือพระเนี่ยครับพระเขาก็คือผมเข้ามาเนี่ยคือเขาปิดกุฏิแล้วอ่ะเขาล็อกกุญแจไว้เลยล็อกข้างในกุฏิ
ล็อกข้างในเลย ตอนนั้นเขามีอาการคลุ้มคลั่งยังไงบ้างไหม
เขาข้างอยู่อ่ะเขาด่าผมด่าโวยวายอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คลั่ง
เขาด่าแบบไหน
เขาด่าอะไรเป็นเพราะผมอะไรอะไรเขาก็คือ
ก็โทษพ่อเลยเนาะ
อะไรเงี้ยคือ เหมือนเขาฉันยาอย่างก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็คลั่งหนัก อาจจะคุมตัวได้
นั่นก็คือก็ปิดประตูคือเขาก็คงโทรหาตำรวจเองอะไรเองเขาคงโทรหาเองอ่ะท่านตำรวจมาจับอะไร
จริงๆแล้วหลวงพ่อเนี่ยรู้ไหมว่า
เขา
ลูกเราก็
รู้ว่าเขาคือก็หลวงพ่อโทรให้ผมอ่ะ
ติดยาเนี่ยครับ
ทีแรกที่เรื่องมันจะเกิดเนี่ยผมมารอบแล้วจะพาเขาไปโรงพยาบาลพ่อโทรหาผมเพราะผมทำงานอยู่ตรงนี้แต่ผมก็เดินมาก็เจอผมเขาไล่ผม เขาไล่เลยจะเอาเลยเฟี้ยงผมเนี่ยผมก็หลวงพ่อก็เรียกผมออกมาก่อน ออกมาบอกออกมาก่อนว่านั่ง นั่งไปก่อนเดี๋ยวแล้วผมก็บอกหลวงพ่อเดี๋ยวให้เขา ใจเย็นก่อน แล้วหลวงพ่อให้ผมไปทำงานต่อผมก็ไปทำงาน เสร็จปุ๊บ นี่ผมได้ยินเสียงคงคามอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมกำลังคุยกับพระสององค์อ่ะผมก็รีบวิ่งมาเห็นหลวงพ่อเขาหมดติดอยู่หน้าติดเขาอ่ะผมก็รีบอุ้มเลยอ่ะตอนนั้นรีบอุ้มหลวงพ่อไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ที่เขาใช้อะไรทำร้ายหลวงพ่อบ้าง
ก็คือผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ผมไม่เห็นนะแต่ก็คงว่า แบบเห็นแล้วหลวงพ่อว่าเขาน็อกอ่ะมีเลือดแล้วจากนั้นนี่เปลี่ยนเสื้อมา มันก็รีบอุ้มหลวงพ่อไปเลยอ่ะแล้วหลวงพ่อก็เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วยอ่ะ